วันนี้มีลูกค้าประสบปัญหาครับ คือพี่น้องที่เขาสมัครสมาชิกกับผมเนี่ยแล้วเขาก็อยากจะไปซื้อสินค้าเองที่สาขาของ Join&Coin ที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับเขามีคำถามครับพอเขาไปที่สาขานั้นแล้วเนี่ยด้านสินค้านั้นไม่ได้มีวางจำหน่ายที่สาขานั้นๆจะทำยังไงดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยเม็ดครับปุ๋ยเม็ดเนี่ยมีปัญหามากเลยครับเพราะมันเป็นสินค้าที่พอเราจะใช้พื้นที่ในการเก็บเนี่ยมันต้องใช้เยอะใช่ไหมบางสาขาพื้นที่เก็บหรือโกดังเก็บปุ๋ยเขามีจำกัดเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะสต็อกปุ๋ยเนี่ยเขาก็ต้องสต็อกปุ๋ยชนิดที่ลูกค้าในพื้นที่ใช้อยู่บ่อยๆบางยี่ห้อเขาไม่ได้รับความนิยมในแถวๆนั้นไงแต่ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยน้ำหรือเป็นสินค้าอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะสินค้าอื่นปุ๋ยน้ำอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะส่งจากกรุงเทพไปได้เลยราคาค่าส่งไม่แพงเพราะว่าเราใช้วิธีการแบบเหมาๆคือปุ๋ยน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณกิโลการจัดส่งครั้งหนึ่งเนี่ยน้ำหนักไม่เกินสามสิบห้ากิโลแสดงว่าเราสามารถที่จะจัดส่งในครั้งครั้งหนึ่งนะไม่เกินสามสิบห้าขวดแต่ถ้าเกิดเกินล่ะเกินก็เพิ่มกล่องใหม่ครับก็เหมาไปอีกสามสิบห้าขวดกันเนี้ยอันนี้มันง่ายอยู่แล้วปุ๋ยน้ำไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ปุ๋ยเม็ดนี่แหละอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงดีก่อนจะถึงเรื่องนั้นน่ะผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกแล้วแล้วเพื่อนๆอยากไปซื้อที่สาขานั้นๆผมแนะนำนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโทรเช็คที่สาขานั้นก่อนหรือว่าติดต่อผมก็ได้ให้ให้ผมเนี่ยเช็คให้ว่าสินค้าในสาขานั้นๆมีไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาขาใหญ่ๆสำนักงานใหญ่ๆอย่างเช่นเป็น เจ ซี Mall พิษณุโลกขอนแก่นหาดใหญ่ตอนนี้มีอยู่สามสาขาเนี่ยอันนี้มีครบครันอยู่แล้วเพราะว่าเขามีพื้นที่ใหญ่กลับมาที่คำถามครับว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่สาขานั้นแล้วแล้วเราอยากจะได้ปุ๋ยสักตัวหนึ่งแต่ที่นั่นไม่มีขายจะทำยังไงดียกตัวอย่างเช่นเราอยากได้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม แต่ในสาขานั้นมีแต่มูลค้างคาวหรืออยากจะได้ทองล้นแต่ว่าสาขานั้นมี เจ ซี หกสามสาม ไอ้แบบเนี้ยจะทำยังไงดีคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปุ๋ยเม็ดทั้งสามชนิดนี้คุณสมบัติเท่ากันหมดเลยนะครับผมทำหลายๆคลิปวิดีโอออกมาเนี่ยผมบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคุณสมบัติเท่ากันหมดเลย มีธาตุอาหารสิบสี่ชนิดมีจุลินทรีย์มี option ต่างๆคือมันคุณภาพเท่ากันหมดความแตกต่างของปุ๋ยแต่ละชนิดปุ๋ย เจ ซี หกสาม ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามหรือทองล้นแปดสามห้าความต่างคือ option เสริมเล็กน้อยเช่นปุ๋ย เจ ซี หกสาม ก็จะเน้นเรื่องของปรับโครงสร้างดินปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามเน้นเรื่องของการเพิ่มอินทรีย์วัตถุปุ๋ยทองล้นแปดสามห้าเน้นในเรื่องของปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานอันนี้คือลักษณะเด่นของเขาแต่ถามว่าใช้แทนกันได้ไหมใช้แทนกันได้หมดเลยใช้แทนกันได้หมดเลยนะครับมันไม่ได้มีนะครับว่าอันไหนเหนือกว่าอันไหนอันไหนดีกว่าอันไหนเหมือนคนเราอะครับคนเรานี่คือคนเท่าเทียมกันไม่มีใครเหนือกว่าคนไหนครับทุกคนเก่งไปคนละแบบมันไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้เก่งเหมือนคุณแล้วคุณจะเก่งกว่าฉันไม่ใช่ทุกคนเก่งไปคนละแบบแต่เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่จะได้เมื่อใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ทั้งสามสูตรนี้คือมันเหมือนกันคือบำรุงต้นไม้ให้เติบโตแข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศในดินมันมันคือพื้นฐานของปุ๋ย Join&Coin อยู่แล้วใช้ตัวไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้ option เสริมของปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ณตอนนี้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม สามมีปุ๋ยผงขายนะครับ ปุ๋ยผงนี้จะเป็นปุ๋ยสูตรเข้มข้นที่ผลิตมาจากเจ้าของเดียวกับปุ๋ย เจ ซี หกสาม มันคือปุ๋ยผงสูตรเข้มข้นเลย เขาก็จะเอา option ที่มันโดดเด่นของปุ๋ย เจ ซี หกสาม เนี่ยเอาออกมาทำเป็นปุ๋ยผง ซึ่งคำว่าปุ๋ยผงเนี่ยมันเป็นปุ๋ยที่ใส่ไว้ในซอง ขนส่งง่ายจัดส่งง่าย ผมจะส่งให้ได้ อันเนี้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ค่าจะส่งเล็กน้อย ส่วนทองล้นหรือมูลค้างคาวจะมีมีปุ๋ยผงไหมยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี ณ ตอนนี้มีเพียงแค่ปุ๋ยผง The Hero ที่ผลิตโดยบริษัทเดียวกันกับปุ๋ย เจ ซี หกสาม เท่านั้น เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไปที่สาขาแล้ว แล้วเขาไม่มีปุ๋ยที่เราต้องการเนี่ยจำหน่ายอยู่ เราสามารถที่จะใช้ปุ๋ยที่เขามีทดแทนกันได้ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าอันไหนมันจะดีกว่าไหน ทุกอย่างมันดีเท่ากันหมด เพียงแค่ว่าที่ผมบอกเล่าหรือนำเสนอไปเนี่ย ผมคิดว่าอันเนี้ยคือเหมาะที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าดีที่สุดนะครับ มันคือเหมาะที่สุดทุกอย่างดีเท่ากันหมด แต่ตัวนี้เหมาะที่สุด แต่ถ้าเกิดไม่มีตัวนี้เราก็เอาเหมาะอันดับสองก็ได้นี่ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะปรับโครงสร้างดินด้วยก็เอา The Hero เข้าไปเสริมเข้าไปก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีโอกาสที่ได้ไปสาขาอื่นที่เขามีปุ๋ยที่เพื่อนๆอยากจะได้ก็ค่อยวางแผนกันที่จะไปรับที่สาขาอื่นๆที่เป็นทางผ่านที่เรากำลังจะไปอะไรอย่างนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งให้ผมจัดส่งก็ได้ผมมีบริการจัดส่งนะครับ ปุ๋ยของ Join&Coin ทุกตัว ผมมีบริการจัดส่ง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่า เฮ้ย ปุ๋ยกระสอบเนี่ยมันมันน้ำหนักเยอะ ค่าส่งมันอาจจะไม่คุ้ม ค่าส่งมันอาจจะแพง เพราะฉันต้องการแบบปริมาณเยอะๆ ก็ไม่มีปัญหา เพื่อนๆสั่งห้าตันเลย ถ้าสั่งห้าตันส่งฟรีทั่วไทย เดี๋ยวผมก็จะดีลกับบริษัทเลยว่า เอ้ย ส่งห้าตันไปที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเขาไปส่งถึงบ้านเลย ถ้า ถ้า ถ้าห้าตันก็ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากระสอบสองกระสอบ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะจัดส่งตามระบบไป เดี๋ยวค่อยคิดคำนวณค่าบริการจัดส่งแล้วกัน ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วแต่เพื่อนๆจะวางแผน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะวางแผนยังไงก็เดี๋ยวค่อยติดต่อผมก็ได้นะตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ใครที่สนใจเรื่องของปุ๋ยของ Join&Coin ติดต่อผมได้เลยตามที่อยู่เดียวกันนี้นะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ